สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายการ V League หรือว่าลีกญี่ปุ่นนะครับซึ่งสาวไทยของเราก็เล่นให้กับลีกญี่ปุ่นถึงสี่คนและวันนี้นะครับก็ได้เห็นสาวไทยหลายๆคนที่ลงเล่นรวมถึงพิมพิชยานะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นตั้งแต่ วี เอ็น แอล รวมถึงชิงแชมป์โลกนะครับและก็ได้ร่วมทีมกับทางคุโรเบะอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ฟอร์มการเล่นของพิมพิชยาถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับและก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มให้กับทางคุโรเบะได้เยอะพอสมควรแต่ก็น่าเสียดายนะครับซึ่งในช่วงที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับน้องเกิดมีตะคริวขึ้นนะครับทำให้การเล่นต้องหยุดลงไปแล้วก็ต้องพักก็มีโอกาสสูงที่จะช่วยทีมได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทางคุโรเบะเองก็สามารถที่จะเล่นได้ถึงสองเซตนะครับถึงแม้จะแพ้ไปสามต่อสองแต่ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นกำลังเข้าขากันนะครับและที่สำคัญผู้เล่นจากตุรกีรวมถึงน้องพิมพิชยาของเรานะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นก็เชื่อว่าในฤดูกาลนี้นะครับศักยภาพของทางพิมพิชยาก็น่าจะดีมากขึ้นและก็สามารถที่จะช่วยทีมคุโรเบะได้มากกว่านี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับพิมพิชยาก็เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะมาช่วยทีมชาติไทยของเราเกมการเล่นในคุโรเบะในปีนี้นะครับหลังจากที่น้องเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับแฟนวอลเลย์บอลไทยรวมถึงผู้ที่ติดตามอยู่นะครับก็เข้าใจผิดนะครับคิดว่าน้องบีมนะครับบาดเจ็บแล้วนะครับแม้การเล่นในแค่นัดแรกนะครับก็ได้รับบาดเจ็บแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับในจังหวะที่เล่นอยู่ในสนามนะครับเหมือนว่าลูกขึ้นตบลูกนั้นนะครับ
に対きゅう、ともにだいよんセットはメンバーを入れ替えて臨んでいます。コクラムもだいさんセットの途中で左足
น้องรู้สึกเหมือนว่าอาจจะบิดตัวไปหรือว่าอาจจะเกร็งกล้ามเนื้อเกินไปนะครับทำให้เกิดตะคริวขึ้นนะครับที่ขานะครับที่ช่วงล่างนะครับที่ปลายเท้าอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ต้องหยุดพักแล้วก็ออกมานอกสนามไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้นะครับบีมนะครับสามารถที่จะลงช่วยทีมคุโรเบะได้นะครับแล้วก็รอลุ้นกันนะครับว่าในการเจอกันครั้งที่สองในวันอาทิตย์นี้นะครับกับทางฮิเมจินะครับทางคุโรเบะจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่แต่เกมวันนี้ก็สูสีมากๆนะครับก่อนที่จะพ่ายไปสองต่อสามและเชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับพิมพิชยาของเราจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะปิดเกมหรือว่าเอาชนะทางฮิเมจิได้ก็ต้องรอลุ้นและให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับการแข่งขันในรายการ
に引きずるような仕草を
V League นี้นะครับก็จะมีทุกๆสัปดาห์หนึ่งในหนึ่งสัปดาห์นั้นนะครับก็จะเจอกันอยู่สองครั้งทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับก็วันนี้นะครับเราก็เห็นได้ทั้งพิมพิชยาที่ลงสนามทางหัตถยาบำรุงสุขรวมถึงธนชชานะครับที่ลงช่วยทีมก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดีมากๆนะครับปกติแล้วการไปเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นนะครับกว่าจะได้ลงก็ต้องให้เข้ากับเกมมากที่สุดนะครับแต่ทางธนชชาก็ได้รับโอกาสนะครับลงใน เกมแรกเลยก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดีมากๆ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตาม แล้วก็ช่วยติดตามให้กำลังใจน้องๆนะครับ เกมแรกเท่านั้นอย่าเพิ่งคอมเมนต์อะไรมากมายนะครับ มันมีอะไรมากมายที่เราไม่ได้อยู่ภายในทีมเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็แค่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะจะดีสุดสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้ สวัสดีครับ